ผู้ชายคนนี้อีกแล้ว งั้น ผมเดี๋ยว วันนี้มีอะไรจะพูดกับ แฟนคลับของตัว บ้างไหม นะครับ คุณเลย
สวัสดีครับกบ ก็คือ เซอร์ไพรส์มากครับเซอร์ไพรส์มากคือ เพิ่งบอกผมเมื่อคืนนะ
อย่าถามแล้วตอบพูดอะไรเสียเวลาไม่รู้เรื่อง รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้มีเพื่อนอย่างกัน รู้สึกมีความสุขมาก ตอบดีตอบดีแล้วรู้สึกว่ากันเป็นคนยังไงครับโอ้เป็นคนขยันนะ โอ้ มันตอบดีนะครับ แล้วทำไมถึง แบบว่า รู้จักกับกันแล้วก็เลือกที่จะคบกัน อ๋อ ครับผม อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า นะครับ วันนี้นะครับเรามีของขวัญพิเศษมากๆเป็นของขวัญที่ เชื่อว่าทุกคนคงจะไม่คาดคิดว่าจะมีแบบนี้ นะครับเพราะว่าเพลงต่อไปที่เราจะร้องเนี่ยเป็นเพลงที่ เราหลงรักเพลงนี้มานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ที่เราได้ยินครั้งแรกก็อยากจะคิดว่าอยากจะร้องเพลงนี้ให้คนได้ฟังนะครับ ลืมเนื้อ โอเคนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟังแล้วนะครับไปฟังดีกว่าครับ one two three four ขอบคุณครับ ไม่เคยฟังนะเพลงนี้ อันนี้คือเป็นมุกที่แบบกะฮาเลยนะครับ ใช่สิ เราก็ไม่ใช่เพลง จินตนาการ ฉัน หายไป หัวใจ ไม่มีเธอ ฉันนั้นว่างเปล่า โลก ที่เธอให้ฉัน กิ๊กกันทำไมครับ เสียว เฮ้ยมา อันนี้เอาจริงแล้วนะครับ คือ จะบอกว่าเป็นโชว์ที่เราตั้งใจทำมากๆนะครับแล้วก็บอกกบว่ากบดีๆนะเว้ย คือวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตของเราสองคนมาก นะครับคือถ้าเกิดโชว์ออกมาดีเนี่ยนะครับก็ใครที่สนใจหรือว่าชอบก็ หมูกระทะได้ นะครับ แต่ว่าถ้า ก็ อนาคตก็ดับนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับวันนี้แหละครับที่กบจะพิสูจน์เองนะ